ของเราเริ่มร่อยหรอแล้ว มาละ
สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัว notebook นะครับ ของ Microsoft นะครับ เป็น Surface Pro สี่ นะครับผม เครื่องนี้ก็มาในการเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าชาร์จไฟไม่เข้านะครับ แล้วก็เปิดไม่ติด แต่ว่าตอนนี้ผมทำการซ่อมเมนบอร์ดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปงานกัน โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเมนบอร์ดนะครับ อันนี้เป็น แบบจำลองนะครับ ตัวเมนบอร์ด ส่วนหน้าตาบอร์ดเขาจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ นี่ ชุดแรกเลยนะครับ ไฟเข้าเนี่ยก็จะเข้าผ่านตัวพอร์ตชาร์จนะครับ พอร์ตชาร์จก็จะอยู่ตรง ทางขวามือตรงทางด้านนี้นะครับ จะเข้ามาที่ตัว เจ เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยเข้าไปที่ พี ดับเบิลยู อาร์ เอส แอล หนึ่ง นะครับ ตรงทางด้านนี้นะ ตอนผมแกะออกมาเช็คบอร์ดเนี่ยมันก็มีไฟเข้ามาแล้วนะครับ พอไฟเข้าตรงนี้ปุ๊บก็จะผ่าน R นะครับผ่าน L นะครับสองตัวเปลี่ยนชื่อไปเป็น พี ดับเบิลยู อาร์ เอส แอล หนึ่ง แล้วก็ underscore F อีกทีหนึ่งครับ เพื่อที่จะจ่ายเข้า MOSFET นะครับเนี่ยแล้วก็แปลงค่าไฟไป อีกทีหนึ่งนะครับ พอมีการแปลงไฟไปแล้วเนี่ยเขาก็จะ จ่ายเข้ามาอีกลายหนึ่ง รู้สึกว่าจะชื่อเป็น exit ดี ซี in สิบสอง โวลต์ อาร์ เอส นะครับ ตรงนี้ exit ดี ซี in นี่น่าจะเป็นปลายทางแล้วครับ สิบสอง โวลต์ อาร์ เอส ตรงนี้เนี่ยเขาจะ ได้ไฟ V in นะครับ ก็คือจากพอร์ตชาร์จตรงนี้เนี่ยชาร์จ V in ตรงนี้ ได้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เข้าไปเลี้ยงตัว ไอ ซี ชาร์จนะครับ แต่ว่า มีไฟเข้าไปเลี้ยงแล้วนะครับ แต่ว่าไฟ ที่คอย พี แอล หกสามศูนย์หนึ่ง ไม่ออกนะครับ เป็นชาร์จสวิตช์นะครับ แล้วก็แปลงไปเป็น วี ซิส นะครับ ไฟ วี ซิส ตรงนี้เนี่ยจะต้องออกประมาณ แปดจุดหก นะครับ แล้วก็ถ้าต่อแบตเตอรี่เนี่ยก็จะได้ประมาณ เจ็ด เจ็ด โวลต์นะครับ เจ็ดจุดห้า โวลต์ ไฟชุดนี้เนี่ยไม่ออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น on จากตัวแบตเตอรี่หรือว่า on จากตัว สายชาร์จนะครับ ทีนี้เลยต้องไล่นะครับไล่ย้อนกลับมานะครับ ว่าไฟชุดนี้เนี่ยมีอะไรมาบ้างนะฮะ เราจะผ่าน MOSFET หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ขา gate นะครับของตัว MOSFET ก็จะออกมาจากตัวนี้นะครับ ไอ ซี Charge ไอ ซี Charge เป็นเบอร์ ยู หกสามศูนย์หนึ่ง ไอ ซี Charge ตรงนี้นะครับ ตัว ไอ ซี Charge เนี่ยมันไม่ผลิตไฟออกมานะครับทำให้ ขา gate ของตัว ลายไฟ วี ซิส เนี่ยไม่ ไม่ได้เปิดการทำงานเพื่อที่จะปล่อยไฟออกไปนะครับ ทีนี้ผมก็ลองดูนะครับว่า
มีวิทย์ได้แจ้งพี่ยุทธยังว่าเครื่องถึงแล้วเมื่อวาน
มันมี อะไรบ้างนะครับ
ยังครับพี่
มีไลน์ป่ะไลน์เขาว่า
มี
ผมผมไม่พี่ยุทธใจดีเหรอครับพี่
พี่ยุทธเออราชบุรีอ่ะ
พี่พี่พี่ยุทธพี่ยุทธผมดูนี่นะ
พี่ก็ลืม
พี่ยุทธ พี่พี่ยุทธนนท์ใจดี อ๋อแจ้งไปแล้วครับ
โอเค
เมื่อวานเมื่อวานเย็นได้แจ้งไปแล้ว
อ่ะทีนี้วิธีการแก้ไขนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัว ไอ ซี Charge นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชิปเบอร์ บี คิว นะครับ แต่ว่าผมจำตัว เบอร์เบอร์ด้านบนไม่ได้นะ ก็จะอยู่ในตำแหน่ง ยู หกสามศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าดูที่ตัวเมนบอร์ดก็ สังเกตนะครับ สังเกตตรงกลางกรอบกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ กรอบนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวระบบ ชุด standby ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่รวมถึง สามโวลต์ ห้าโวลต์นะครับ สามโวลต์ ห้าโวลต์จะ
อันเนี้ยฝากไปที่
ย้ายไปอยู่อีกกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือกรอบ
ท่าพระอ่ะ
ตรงนี้
เสร็จแล้ว
อืม
ระบบชุดชาร์จนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็
ให้พี่วางไว้ก่อนดิ
พวก ไฟ อี ซี นะครับ ไฟ ไอ โอ เนี่ย ก็จะอยู่ตรงคอยตรงทางด้านนี้นะครับ ทีนี้ไฟ อี ซี เนี่ยมันมีมา มีมาแล้วนะครับ สามจุดสามโวลต์นะครับ
เป็นไงพี่แอม
แต่ว่า ไอ ซี ชาร์จ นะครับ ไม่ปล่อย
ลืมเลย
นะครับ ไม่ปล่อย การทำงานของตัว MOSFET เนี่ยออกไปที่คอยนะครับ เลยทำให้ระบบชาร์จมันทำงานไม่ได้ ก็เลยเปิดไม่ติดนะครับ วิธีการแก้ก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตรงนี้ผมยกออกไปแล้วนะครับ มันก็จะมีขาพวก ขาตะกั่วนะครับ ฝังอยู่ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับแบบนี้ ตำแหน่งอยู่ทางด้านนี้นะครับ หลังจากเปลี่ยนไปแล้วเครื่องก็จะกลับมาเปิดติดเหมือนเดิมนะครับ
เนี่ยดิ
ก็ เปิดติดเข้าหน้า Windows ได้แล้วนะครับ
รีบไป
แต่ผมไม่มีรหัสผ่านเข้าไป test ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเข้ามา test ที่หน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับ
หน้านู้น อ๋อแกะจอจะหล่น
เราก็ test ได้แค่เบื้องต้นเท่านั้น
ไว้นี่นะ เพราะว่ามันต้องการอะไรนะสามโมงพรุ่งนี้ความอ่ะ
ลอง test ดูตัวคีย์บอร์ด
ว้าย
trackpad ก็
อ๋อพี่ฮาร์ดครับ
ได้นะ
เดี๋ยวผมจะมีปรึกษางานตัวหนึ่งพี่เป็นงาน เอ็ม เอส ไอ ที่ส่งไปให้อาจารย์ปูอะครับเหมือนมันจะเป็นที่การ์ดจออะครับแต่แต่ว่าเหมือนความเสี่ยงมันเยอะมากเลยครับพี่แล้วก็คนละอาการกับที่เราซ่อมไปด้วยตอนแรก
อ้าวเหรอแล้วตอนแรกอาการอะไรวะ
เราเราซ่อมอาการเปิดไม่ติดกับคีย์บอร์ดล้วนครับพี่
ตอนเนี้ย
ตอนนี้มันมีอาการการ์ดจอทำถ้ามันทำงานหนักๆอ่ะเครื่องมันจะดับครับพี่แล้วก็เหมือนลูกค้าเขาต้องการเอาไปเล่นเกมที่ลูกค้าเล่นแต่ว่ามันเล่นไม่ได้ครับ
ก็ใช้งานได้นะครับคีย์บอร์ด trackpad ก็
อืม ต้องการเอาไปเล่นเกมเล่นไง
ใช้งานได้ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก่อนจากกันไปช่างเป้ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ
อาจารย์ปูว่าไงบ้าง เห็นแกไม่ไม่ทำแล้วแกจะคืนแล้ว
ร้าน
ใช่ครับเหมือนแกบอกว่ามันมันเสี่ยงมากเลยครับคือการ์ดจอตัวนี้รู้สึกว่า
มีทั้งหมดสิบสาขาด้วยกันนะครับก็สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์กับ
มันเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย
Facebook Fanpage ได้นะครับผม Smile IT Service ครับ
อืมแต่ตอนแรกมาเปิดไม่ติด
สำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ
แล้วมีเปลี่ยนคีย์บอร์ดด้วยปะ
มีเปลี่ยนคีย์บอร์ดด้วยครับแล้วก็มีเปลี่ยนเปลี่ยนซ็อกเก็ตคีย์บอร์ดเลยด้วยครับ
สวัสดีครับ